โอ้ใส่แต่ส่วนสูงกันมาดานะครับเออนั่นโอ้ได้แล้วครับหนึ่งคะแนนอ่าสองคะแนนนะครับ อ่าเชิญครับเชิญครับ เอาเร็วตายายปู่ย่าตาลายหมดแล้วนะครับเดียดมันร้อน อ่าเชิญครับเดินมาเลยเออนะ อ่ะคุณพี่ๆรอแป๊บหนึ่งเนาะนะครับรอได้นะครับรอมาจนสี่ห้าสิบปีโอ้ขออภัยนะครับ รอมาสิบกว่าปีแล้วนะครับยังรอได้นะรอหกปีนะครับยังรอได้เนาะเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำการประกวดเพื่อ เมื่อประกวดตรงนี้เสร็จนะครับเราก็จะขั้นด้วยการแสดงนะครับเพื่อที่จะให้คณะกรรมการได้มีเวลาในการรวมคะแนนนะครับตามนี้ตามนี้นะครับ โอ้ยงามจนนะ โอ้ยกำดึงไม่ต้องกำดึงมากก็ได้ลูกเออเอาให้เป็นธรรมชาตินะ
กรรมการตัดสินยากนะหัวหน้านี่
ครับแน่นอนครับมีแต่คนงามๆนะครับ
เออ
ผมมาอยู่อบตบ้านสิงห์สิบสามปีปีนี้เพิ่งเห็นคนงามก็วันนี้แหละครับนี่ อ่าขึ้นมาแล้วครับยืนเรียงเลยครับ เออจากหมู่เป็นหมู่ไหนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาอันนี้หมู่ไหนคนแรก อ่าหมู่ห้านี่อ่าเดินไว้ไว้ให้เพื่อนโชว์โชว์เดินอ้อมด้วยเดินอ้อมเวทีด้วยอ่า อ่าเรียงหันหน้าไปหากรรมการหันหน้าไปหาประธานหันหน้าไปหาแขกผู้มีเกียรติยิ้มสวยระวังสะดุดนะลูก ระวังสะดุดยอดยาเออ อ่าเอาไหว้สวยๆหนึ่งสองสาม โอ้ยเอาละครับได้คนละห้าคะแนนไปแล้วอ่ะนะครับตามที่บอกนะครับ อ่ะตามที่บอกนะครับอันดับแรกนะครับ จะให้ธิดาเทียนนะครับแนะนำตัวนะครับแนะนำตัวแล้วก็ความสามารถที่ที่เตรียมมานะครับไม่ว่าจะเป็นพูดภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีได้อะไรก็อะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวกรรมการจะให้คะแนนเองนะครับว่าเรามีความสามารถแบบไหนถ้าจะใช้เสียงเพลงนะครับหรืออยากรำอยากเต้นแต่เต้นเต้นเต้นพี่ว่าไม่ไหวเลยเนาะชุดนี้ไม่เหมาะสมกับการเต้นนะครับก็ก็แล้วแต่ความสามารถนะครับที่เราจะแสดงให้กับทางคณะกรรมการและก็พ่อแม่พี่น้องเราดูนะครับและกรรมการท่านก็จะตัดสินนะครับอ่ะคนแรกหมู่ไหนลูก หมู่ห้า อ้าวไม้ทีละสองตัวนี่เลยเอาปุ๊บ เครื่องเสียงคู่ไก่นี่ไม้ดีนะครับทีสองตัวเลย หาคนงามๆมาถือไม้ให้ผมหน่อยได้ไหมอ่ะคุณครูครับเชิญครับมามาถือไม้ให้หน่อยเออคนงามสุดในโรงเรียนเออไม่ต้องถ่ายดอกรูปนะ โอ้จะถือทีละสองไม้ดูเอ็นอีรานี่ไปราเออเอาเอาสู่สู่ไปนะครับเพื่อพี่น้องห้าหมู่บ้านเราอ่าตอนแรกมาจากหมู่ห้าใช่ไหมลูกอ่า เดี๋ยวเอาเอาเริ่มเรื่อยๆโอ้ นะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูเนาะนะครับท่านแรกอ่ะก้าวก้าวเดินออกมาหนึ่งก้าวนะครับอย่างนี้แล้วก็แนะนำตัวสวัสดีค่ะอย่างนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะให้จับคำถามแสดงความสามารถเสร็จจากคำถามพอตอบคำถามเสร็จน้องก็เดินวนนะฮะสวยๆนะฮะเออ กรรมการท่านก็เห็นท่านก็ได้คะแนนนะแล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิมตามนี้นะครับทุกคน ทราบ โอเคโอ้ย ไม่เคยเจอคนงามหัวใจเต้นตุ๊บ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 หมดเลยนะครับอ่ะ เออ ว่าแต่ผมชอบคนงามครับครูไก่แกก็ชอบคนงามแกจะมีส่วนร่วมตลอดถ้ามีคนงามมานะครับ อ่ะเชิญครับลำดับที่หนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกวินตาจันไทย ชื่อเล่นแก้ม ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเหลืองพนาวิทยาคม หนองตาชีส่งเข้าประกวด ส่งเข้าประกวดโดยท่านสอบตสุทินจันไทย
อ่าแนะนำตัวเป็นที่เรียบร้อยอ่ะความสามารถของหนู ทำไมลูก มีไหม มีความสามารถไหม อ่ะจะแสดงอะไรด้วยจะยังไง
เต้นค่ะ
เต้นโอ้โหใส่ชุดเต้นดูดูหัวใหญ่เอามีเอาเพลงไหมเอาเพลงไหม อ่ะเต้นแบบไม่ต้องมีเพลงได้ไหมลูก
มีเพลงค่ะ
อ๋อมีเพลงอ่ะ
อ่า
อ่ะเครื่องเสียง อ่ะ เครื่องเสียง เพลงไหนเอาเพลงไงเพลงช้างเนาะหรือ
เพลงอะไรก็ได้ค่ะ
เออเพลงอะไรก็ได้อ่ะนะ <laughs> อ่านะครับต่อไปจะเป็นการแสดงความสามารถของหมู่ที่ห้านะครับอ่า
อ่ะ
เออถือไว้ลูกนำ
<laughs>
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงความสามารถของธิดาเทียนจากหนองตาชีอ่าต่อไปจะเป็นการตอบคำถามนะครับอ่าเชิญมามาทางนี้มาลูกมาอ่าเดินอ่าหนูเดินมายืนตรงหน้ายืนตรงหน้ารองเท้าไม่ต้องใส่แล้วนะครับอ่าหมดสิทธิ์ใส่แล้วไม่ยังไงเกาะอยู่นะลูกนะ
อ๋อ
อ่าจับไม้นะครับอ่า จับหนึ่งหนึ่งหนึ่งแผ่นหนึ่งอันเขาเรียกอะไรนะอ่าชุดนะครับอ่ากลับมาสู่ที่เดิมเราโอเค อ่านะครับสำหรับคำถามนะครับของธิดาเทียนคนแรกจากหมู่ห้าหนองตาชีนะครับเป็นคำถามจากคณะกรรมการยังไม่ได้ตอบเลยโอ้ดีใจซะแล้วนะครับ คำถามนะครับมีอยู่ว่า มีคำกล่าวว่าการศึกษาเปลี่ยนชีวิตคนได้ คุณเห็นด้วยหรือไม่และเพราะอะไร คำถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีคำกล่าวว่าการศึกษาเปลี่ยนชีวิตคนได้ คุณเห็นด้วยหรือไม่ และเพราะอะไรเชิญตอบครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ เห็นด้วยเพราะ ถ้าเราไม่มีการศึกษาก็ไม่มีทุกวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ คำตอบสั้นๆแต่ได้ใจความนะครับถ้าเราไม่มีการศึกษาเราก็จะไม่มีวันนี้นะครับจำไว้นะครับน้องๆหนูๆนะครับดังนั้นเราต้องเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนขอบคุณครับอ่าเดินคนนี้เดินอ่าน้องน้องคนรับไม้รับไม้อ่าเดินอ้อมนะนะครับ เหมือนในในทีวีนะเออเอาทำไงงามที่สุดอ่าเชิญครับ กรรมการมองเห็นไหมครับ โอ้กรรมการไม่เท ยังแต่สาวๆอยู่มองเห็นอยู่เนาะนะครับ อ่ากลับไปที่เดิม ขอเสียงปรบมือให้กับธิดาเทียนคนแรกจากน้องตาชี อ่าคนต่อไปครับ ยืนไม้เลยครับน้องนุชคนสวยอ่าเชิญ จำได้อยู่เนาะเพื่อนทำอะไรบ้างอ่าเชิญครับ
สวัสดีค่ะ กราบเรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และสวัสดีพี่น้องทั้งห้าหมู่บ้านทุกคน หนูชื่อนางสาวกิตาการสุรโส ชั้น มัธยมศึกษาปีที่ห้า อายุ สิบหก ปี กำลังศึกษา อยู่ที่โรงเรียนเหลืองพนาวิทยาคม ขอบคุณค่ะ
อ่าแนะนำตัวเป็นที่เรียบร้อยคราวนี้การแสดงความสามารถแสดงอะไรลูก
ลำค่ะ
รำมีเพลงไหม
บายศรีสู่ขวัญ
อ้าวไปสีสุขเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานอ่ายื่นยื่นไม้ให้พี่นุชด้านหลังอ่าแล้วหนูมายืนข้างหน้าเลยลูกอ่ายืนข้างหน้า <laughs> บายสีสู่ขวัญอ่าหนูยืนด้านหน้าเลยลูกเออถอดรองเท้าเหมือนกันอ่ะ ลำด้านล่างนี่ลูก พี่เห็นขุยมดอยู่นะกลัวขุยมด มันจะกัดเอาเอาด้านล่างเลยอ่าด้านล่างก็เชิญด้านล่างอ่าด้านล่างก็ได้อ่าตามที่ถนัดนะครับอันนี้เราไม่ว่ากันซ้อมไว้นะซ้อมไว้นะครับไม่แน่นะครับอนาคตทั้งห้าท่านอาจจะไปอยู่ในเวทีประกวดมิสยูนิเวิร์สนะครับ ปีนี้ประเทศไทยได้รางวัลนางงามด้วยนะครับมิสยูนิเวิร์สอ่ะเพลงพร้อมไหมครับ อ่าพร้อมอ่ะเชิญครับ อ่า
ดีฤกษ์ยามเยือน จึงได้เชิญบายสีเคลื่อนสู่ขวัญทัน ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียน และธูปอันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุพภา ภากาแก้ว หอมระรื่น ชื่นฤทัยอันลานา นายนา หอมมาลาขจร เอ้ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ
การรำถวายใบสี เป็นสัญลักษณ์ของธิดาเทียนนะครับผู้ที่มีความสามารถ อ้าวจบไปโอ้ยฉันอยากรำคือเขาดี
อ่าเอาเอาให้เอาให้พญาลิงสักเพลงดูครับ <laughs> อ่านะครับเป็นการแสดงความสามารถเสร็จแล้วเชิญด้านบนเวทีลูกอ่าต่อไปก็จะเป็นการตอบคำถามอ่าเชิญครับ อ่ามาด้านหน้าเวทีเลยลูกอ่าหยิบหนึ่งอันแล้วก็ส่งให้พี่อ่า สาธุมันมันเด้อนะนี่เด้อเอา ครับสำหรับคำถามนะครับของ ตัวแทนธิดาเทียนจากหมู่แปดนะครับ ดังนี้ คุณมีแบบอย่างในชีวิตคือใคร และคุณนำแนวคิดของเขามาใช้ในชีวิตอย่างไร ทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณมีแบบอย่างในชีวิตคือใคร และคุณนำแนวคิดของเขามาใช้ในชีวิตอย่างไร เชิญตอบครับ
สวัสดีค่ะ หนูมีแบบอย่างชีวิตแบบ แบบของตาค่ะ ใช้ชีวิตแบบพอมีพอกิน อยู่ได้แบบง่ายๆ ไม่ยาก อยู่ได้สบายๆ หาหา หางาน ทำแบบไม่เลือกงาน ทำงานทุกอย่างค่ะ ไม่เลือกงานไม่ยากจนค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับธิดาเทียนจากหมู่แปดหนองกง นะครับ
ใหญ่เริงก็กำนันเออก็สุนันยิ้มปุ๋ยเลยบอก
โอ้นะครับ อ่าต่อไปครับท่านต่อไปอ่าหมู่ไหนหมู่เก้านะครับหมู่เก้าอ่าเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพรภาษาสุข อายุ ยี่สิบสอง ปี ปัจจุบันกำลังทำงานอยู่ที่ร้านถ่ายเอกสาร เอ แอนด์ บี Center นางรองค่ะ ผู้เข้าเอ่อ ผู้ส่งเข้าประกวด สอบต หมู่เก้า นายนิคม ดีด้วยชาติค่ะ
อ่านะครับหมู่เก้าอ่ะคราวนี้ความสามารถที่หนูจะนำมาแสดงให้กับคณะกรรมการนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติแล้วก็คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายวันนี้คืออะไรลูก
รำค่ะ
อ๋อรำเนาะเพลงพร้อมนะครับเอาเอาข้างล่างไหมลูกหรือข้างบน
ด้านล่างค่ะ
ด้านล่างถอดคือเอ้ยไม่ใช่ขอไปถอดรองเท้าไหมลูก ถอดไหม โอ้จะว่าถอดเกือบนะครับขอไฟขอไฟนะครับ
เออ
อ่าเดินดีๆลูกเออ
คือคือด้านด้านบนนี่ไม่เต็มที่นะหัวหน้า
ครับมัน
เออ ถ้าด้านล่างนี่ก็เจิบได้เต็มที่เลย
<laughs> เวทีมันน้อยไปเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าเอาใหญ่ๆเลยเนาะผู้ใหญ่เนาะนะครับ
เออ ครับผม
อ่ะ พร้อมครับเชิญรับชมครับ
อ้าวจบไปแล้ว
อ่านะครับ
ผมผมไม่ได้ดูนางงามเท่าไรหรอก
<laughs>
รู้ผมดูธิดาสีแดงของน้องรำได้ทุกเพลงของแกเลยวะ
อ่า
เออ
มาจับฉลากครับมา
ตราช้างคู่นะ
อ่าจับฉลากตอบคำถามครับหนึ่ง หนึ่งอัน โอเค เออลืมด้วยเนาะ ลืมลืมให้เดินนะครับคนเมื่อกี้ไม่ได้เดินเนาะแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องเดินใหม่นะไม่ต้องเดินนะ ขออภัยขออภัย อืม คำถามก็ยาวจนรู้ ลายมือก็งามนะ สำหรับคำถามชุดนี้นะครับของธิดาเทียนหมู่ที่เก้านะครับ ฟังนะครับคำถามมีอยู่ว่า ในฐานะเยาวชน คุณคิดว่าบทบาทของคนรุ่นใหม่ ในการอนุรักษ์วัฒนธรรม ท้องถิ่น ควรเป็นอย่างไรทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะครับจำไม่ได้นะครับ ในฐานะเยาวชน คุณคิดว่าบทบาทของคุณของคนรุ่นใหม่ ในการอนุรักษ์ โหล โหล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 เท่ๆในการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นควรเป็นอย่างไร ตอบครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ก็จะสืบสานวัฒนธรรมไทยอย่างเช่น การอนุรักษ์ประเพณีแห่เทียนอย่างวันนี้ค่ะ ก็จะทำทำกิจกรรมร่วมกับทุกๆหมู่บ้าน แล้วก็สืบสานวัฒนธรรมไปเรื่อยๆทุกปีค่ะ
อ่าเดินคราวนี้เดินนะครับเดิน
เออ
เดิน
กรรมการก็เขียนยาวเลยหัวหน้าเพราะว่าแกจีตัดสินยาก มีแต่งามๆเนาะ
โอ้ยมีแต่คนงามผู้ใหญ่เออนั่น
เออ
โอ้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 ระวังด้วยลูกโอ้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 
ไม่เป็นไรหรอกฉันชินมาแล้ว ฉันเป็นมาตั้งเจ็ดแปดปีแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้กับธิดาเทียนจากหมู่เก้าหนองจำแดง เอานะครับลำดับต่อไปครับอันนี้หมู่ สิบสองหนองม่วงครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุนิสาคงพลปานค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ อายุ สิบห้า ปีค่ะ เป็นบุตรธิดาของนายสุรเด่นคงพลปานค่ะ และนางยุวดีด้วงโตค่ะ ผู้ส่งเข้าประกวด ประธาน ขออภัยค่ะ ผู้ส่งเข้าประกวด ผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบสอง ชื่อนายประคองวิเศษกูลค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าครับ เกือบจำคนเขาคนส่งเขาประกวดไม่ได้เนี่ยเสียเลยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่รอนั่งยิ้มเลยนะครับอ่ะความสามารถที่จะแสดงในวันนี้ก็คือ
รำเปิดวงนางไหค่ะ
อ่ารำเปิดวงนางไหอานุชรับมาจากน้องด้านล่างหรือด้านบนครับ
มีไหม
อ่าด้านล่างอ่าเหมือนเดิมนะครับอ่าห้าหมู่บ้านเรานี่นางรำเยอะนะครับเออ
มีไหม
นางรำเยอะ
เสียดายเสียดายหมู่ห้านี่รำตะบนเวทีดู
<laughs> เพลงพร้อม นางรำพร้อมเชิญรับชมครับ
อ้าวรำนางไห ชนิดแบบโปงลาง นี่นะ โอ้ยกรรมการตัดสินยากแล้วคนไหนก็รำไวหมดเลย โอ้โหสุดยอดนี่
โอ้ ย สาวโหมดสิบสองนี่เอวดีนะครับผู้ใหญ่หล่อเนาะโอ้ย
โอ้ยว่ายน้ำมันแล้วเนาะ
ผู้ช่วยละป้องนี่โอ้ยยืนไม่อยู่เลยนะครับ อ่าขึ้นมาบนเวทีครับ